น้ำเหลือนิดเดียวเอง กัดก็ โอเคเลยไซส์หยดยางครับ นี่ ไซส์เสร็จสวยครับปลาที่นี่ไซส์เดียวกันหมดครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับนิวหยดยางครับผม โอเค สุดยอดมากครับเดี๋ยวลองกันต่อน้ำตื้นๆน้ำน้อยๆครับมันมีตัวมันก็ออกมากัดนะครับเราพยายามตีเข้า แนวหญ้านะครับตีเข้าแนวหญ้าเข้าไปนะครับโอกาสที่มันจะกัดโอกาสที่มันมีตัวแล้วมันจะกัดนะครับสูงนะครับโอเคครับผม นิวหยดยาง สุดยอดมากครับ